iPhone เปิดตัวมาใหม่ทุกปีนะคะ แต่ละปีกล้องก็ดีขึ้น แต่หลายๆคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าคำว่าดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นขนาดไหน คุ้มไหมถ้าจะเสียเงินซื้อรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นค่ะ เดี๋ยววันนี้มาเทียบกันดูให้เห็นกับตาว่า iPhone ห้า รุ่นตลอด ห้า ปี ถ่ายออกมาแต่ละทีรูปต่างกันยังไงบ้างค่ะ ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ทาง Apple เขาเปิดตัว iPhone สิบสี่ Series นะคะ ซึ่งตัวท็อปของเขาก็คือ iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยแหละ เป็นรุ่นแรกของทางค่าย Apple ที่มาพร้อมกับกล้องความละเอียดจัดเต็ม สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ถือว่าเป็นแบบ Game Changer เลย ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน หลายๆคนเห็นแล้วแบบ ว้าว มันต้องโดนแล้วป่ะ
โดนแล้วป่ะ
บางคนก็ซื้อไปแล้ว บางคนก็ยังลังเลอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ากล้องของเจ้าตัวนี้เป็นยังไง ใช้ออกมาในสถานการณ์ต่างๆ แล้วถูกใจทุกคนหรือเปล่า แต่ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพราะถ้าเกิดจะว่าไป iPhone ที่หลายๆคนมีอยู่เนี่ย ก็อาจจะเป็นรุ่นที่เก่ากว่านั้นนะคะ ซึ่งภายในระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมากับ iPhone ห้า รุ่นเนี่ย เก่งรู้สึกว่าเรื่องการใช้งานต่างๆ ค่อนข้างจะทำได้ดีอยู่นะ สิ่งที่ต่างกันมากจริงๆ ก็คือเรื่องของกล้องเนี่ยแหละค่ะอ่ะ อันนี้ทำการบ้านมาให้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เก่งจะถ่ายรูปเทียบ iPhone ในสถานการณ์เดียวกันแสงเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันเลย โดยจะเทียบ iPhone ทั้งหมด ห้า รุ่นจาก ห้า ปีที่เคยเปิดตัวมา ตั้งแต่ iPhone เท็น เอส Max iPhone สิบเอ็ด Pro Max สิบสอง Pro Max สิบสาม Pro Max แล้วก็ สิบสี่ Pro Max ค่ะ ส่วนเรื่องการใช้งานจริงจะเป็นยังไง มาร่วมกันตัดสินได้จากคลิปนี้เลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปดูรูปนะคะ เก่งขอเล่าสเปคกล้องคร่าวๆกันก่อนนะ อย่างที่บอกไปนะคะว่า iPhone สิบสี่ Pro Max เป็นกล้องรุ่นแรกของทาง Apple ที่มาพร้อมกับกล้องความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แต่เวลาที่ใช้งานโดยปกติเนี่ยเขาจะเป็นการรวมพิกเซลมาให้นะคะ ถ้าเกิดอยากถ่ายเต็มความละเอียดต้องไปเปิดโหมดก่อน ในขณะที่รุ่นอื่นๆจะให้กล้องหลังตัวหลักมาเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลทุกรุ่นเลย นอกจากนี้ยังมีกล้อง Ultra Wide ใส่มาให้ในเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ จะเป็นกล้องที่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากันหมดเหมือนกัน แต่จะมีแค่ เท็น เอส Max ที่ไม่มีกล้องตัวนี้ใส่มาให้ค่ะ แต่กล้อง telephoto ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลใน เท็น เอส Max ยังมีมาให้เหมือนรุ่นอื่นๆนะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นสเปคกล้องหน้าแล้วก็รุ่นที่ให้ความละเอียดมาน้อยที่สุดก็คือ เท็น เอส Max ค่ะที่ความละเอียด เจ็ด ล้านพิกเซล ในขณะที่รุ่นอื่นๆเนี่ยจะให้มาที่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลกันหมดแล้ว ส่วนเรื่องของการซูมทำได้ดีขึ้นในทุกๆรุ่นเลยค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะวันนี้เป็นแค่สเปคเท่านั้นค่ะ เวลาสเปคกับการใช้งานจริงอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกครั้งก็ได้นะคะ มันอาจจะไม่ได้ดีขึ้น มันอาจจะไม่ได้แย่ลงขนาดนั้น ส่วนจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้จะมา test ให้ดู โดยในการ test ของเราค่ะจะใช้กล้องจาก iPhone ทั้ง ห้า รุ่นทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะคะ โดยมีการอัปเกรดซอฟต์แวร์เป็นตัวล่าสุดกับ iOS สิบหกจุดสอง เรียบร้อยแล้วเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะ แล้วก็เวลาที่ถ่ายเนี่ยจะเป็นแสงแล้วก็สถานการณ์เดียวกันเป็นซีนเดียวกัน แต่เราก็จะไม่ได้มีการชี้นำกล้องนะคะ คือยกขึ้นมาปุ๊บถ่ายปั๊บไม่ต้องมีแบบแตะโฟกัสตรงนั้นตรงนี้ให้มันสวยขึ้นไม่มีเลยนะ ส่วนภาพที่ได้ออกมาจริงๆจากแต่ละกล้องจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยค่ะ ขอเริ่มต้นกับการถ่ายกล้องหลักกับคนก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นบ่อยแหละหลายๆคนเวลาไปคาเฟ่คาเฟ่ก็ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ ภาพแรกเนี่ยเราถ่ายเป็นซีน outdoor สีสันสดใส สดใสไม่แพ้นางแบบของเราเลยค่ะ อันนี้ iPhone สิบสี่ Pro Max ทำสีสันออกมาได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีความเร่งความสว่างภาพขึ้นไปอีก แต่ว่าในนี้เนี่ยเราจะเห็น contrast ชัดเหมือนใช้แอปปรับแสงเลยค่ะ แล้วก็เป็นฉากเดียวในการ test ของเราที่เจอการเร่งสีจัดขนาดนี้ด้วยเหมือนกันนะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งรุ่นนะคะ iPhone สิบสาม Pro Max ก็เป็นรุ่นที่พยายามเพิ่มแสงให้สว่างเข้าไว้ แต่นั่นก็เลยทำให้สีออกในแนวขาวซีดไปหน่อยค่ะ ส่วน iPhone สิบสอง Pro Max จะลดแสงลงไปบ้าง แต่ก็ช่วยให้สีสันโดยรวมสดใสมากขึ้นได้เล็กน้อย มาที่ภาพจาก iPhone สิบเอ็ด Pro Max กันบ้างนะคะ เหมือนจะเป็นเอกลักษณ์ของกล้องที่ออกจะติดฟ้าอยู่นิดๆนะคะ แล้วก็มีการปรับสีผิวของคนทำให้ดูเพี้ยนไปด้วย แล้วก็รุ่นสุดท้ายในการ test นี้ก็คือ iPhone เท็น เอส Max ค่ะ ถ้ามองผ่านๆจะรู้สึกว่ามืดกว่าทุกรุ่นเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยได้สีค่อนข้างจะตรงกับที่ตาเห็นตอนถ่าย แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติอยู่เหมือนกันนะคะ รูปที่สองมาต่อที่การลดระดับแสงลงมาเล็กน้อยอยู่ในพื้นที่กึ่ง indoor ค่ะ แต่ว่ายังเป็นที่ที่แสงธรรมชาติสาดเข้ามาได้ อันนี้เริ่มเห็นความต่างของกล้องแต่ละรุ่นค่อนข้างจะเยอะนะคะ ถ้าดูเรื่องของการจัดแสง iPhone สิบสี่ Pro Max ทำออกมาได้ดีค่ะ เพราะว่าคุมแสงให้ดูเป็นธรรมชาติ เน้นความสว่างช่วงใบหน้าแล้วก็รักษาช่วงสีผมเอาไว้ได้ดี อีกรุ่นที่จัดแสงได้ดีก็คือ iPhone เท็น เอส Max ค่ะ ขณะที่รุ่นอื่นๆเนี่ยดูเหมือนว่าจะพยายามดึงภาพให้สว่างจนฟุ้งไปนะคะ อย่างภาพจาก iPhone สิบสาม Pro Max ก็จะติดโทนสีฟ้า ส่วน สิบสอง Pro Max ก็จะออกโทนเหลืองค่ะ ลองมาซีที่เป็นภาพถ่ายที่มีแดดสาดลงบนตัวนางแบบกันบ้าง อันนี้เป็นแสงจากด้านข้างนะคะ จะเห็นว่า iPhone สิบสาม Pro Max แล้วก็ สิบสี่ Pro Max เนี่ยพยายามที่จะยกพื้นที่ส่วนเงาให้สว่างมากขึ้น ทำให้ภาพเนี่ยมีสีโทนอุ่น แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็น iPhone สิบสอง Pro Max สีเนี่ยจะใกล้เคียงกับ iPhone เท็น เอส Max ค่ะ เป็นสีโทนเย็น แล้วก็ไม่ได้พยายามยกพื้นที่ส่วนเงาให้สว่างขึ้นมากนักนะคะ ส่วน iPhone สิบเอ็ด Pro Max จะต่างจากรุ่นอื่นๆค่ะ เพราะว่าเวลาถ่ายแล้วเนี่ยดูมีเงาสีขาวคลุมภาพ แถมไม่ค่อยมีการเบลอพื้นหลังทำให้ภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูมีมิติเท่ากับรุ่นอื่นๆค่ะ ลองเปลี่ยนมาเป็นการถ่ายวัตถุแบบย้อนแสงกันบ้างนะ ในซีนนี้กล้องทุกตัวทำได้ดีค่ะ ดึงแสงของวัตถุด้านหน้าได้ครบถ้วน แต่ว่าใน iPhone สิบสี่ Pro Max นะคะ จะเห็นว่ามีมุมที่โดนแสงส่องลงมาเต็มๆ เกิดเป็น flare เล็กๆใต้สะพาน แต่กล้องก็สามารถจัดการกับแสงได้ดีค่ะ อีกเรื่องที่เป็นจุดสังเกตในการใส่เอฟเฟกต์ Beauty หน้าเนียนเนี่ย อันนี้จะเห็นชัดใน iPhone สิบสอง แล้วก็ สิบสาม แต่งมาให้เยอะกว่ารุ่นอื่นนะคะ ในขณะที่รุ่นอื่นๆจะเน้นเป็นงานผิวจริงของเรามากกว่าค่ะ มาต่อกันที่ซีนถัดมากันบ้างนะ ดูภาพคนแล้วต้องมาดูการถ่ายภาพวิวของกล้องแต่ละรุ่นบ้างค่ะ เราถ่ายมาให้เป็นภาพตึกแล้วก็สนามหญ้าเรียบๆเลย อันนี้ต้องบอกว่าโทนสีแล้วก็รายละเอียดของทั้งห้ารุ่นไม่ได้ต่างกันมาก จะมีแค่เจ้า iPhone สิบเอ็ด เนี่ยแหละค่ะที่ติดเป็นสีฟ้าคลุมไปทั่วทั้งภาพ แล้วก็ทำให้ส่วนของเงาแล้วก็ใบไม้เป็นสีโทนเย็น แล้วก็ท้องฟ้าที่เป็นสีฟ้าอยู่แล้วเนี่ยกลับเป็นสีสดขึ้นไปอีกค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่เราได้เห็นในภาพซีนนี้นะคะ ก็คือความคมชัดของ เท็น เอส Max ที่ดูด้อยกว่ารุ่นอื่นอยู่มากค่ะ แต่ก็ต้องบอกนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเปิดตัวมานานที่สุดในบรรดา ห้า รุ่นที่เราคัดมาเนาะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งซีนค่ะ อันนี้เป็นการถ่ายภาพวิวที่มีรายละเอียดเยอะๆ พอลองมาลง detail แบบนี้จะยิ่งเห็นชัดเลยค่ะว่าความคมชัดของ iPhone เท็น เอส Max สู้รุ่นอื่นไม่ได้เลย เวลาซูมเข้าไปเนี่ยภาพแตกชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นภาพที่มืดที่สุดด้วย ในขณะที่รุ่นอื่นๆจะมีการประมวลแสงแล้วก็สีออกมาไม่ได้ต่างกันมากนักค่ะ แต่ถ้าเทียบแล้ว iPhone สิบสาม Pro Max จะทำภาพออกมาได้สว่างที่สุดเลย ก่อนที่จะไปพูดถึงโหมดอื่นขอมาดูกล้องของ iPhone สิบสี่ Pro Max กันหน่อยค่ะ เมื่อกี้เนี่ยตอนเริ่มเราพูดไปแล้วนะว่ากล้องรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่มาพร้อมกับความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แต่ถ้าเกิดใครจะใช้งานต้องไปเปิดการใช้งานก่อนนะคะ เข้าไปเปิดที่ Pro RAW ไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาแชะออกมาจะไม่ได้ภาพที่เต็มความละเอียดเนาะ ซึ่งการถ่ายภาพที่เต็มความละเอียดแบบนี้เหมาะกับเวลาเอาไปถ่ายภาพที่ detail เยอะๆ หรือว่าเราต้องการ crop ภาพเอาไปใช้ต่อค่ะ แล้วก็เวลาที่เราเอาไปถ่ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดลองซูมดูแบบนี้ จะเห็นได้เลยว่ารายละเอียดของภาพเนี่ยยังอยู่ชัดเจนกว่าการถ่ายแบบปกติมาก ภาพก็สว่างขึ้นมาก แถมยังลด noise ลงไปได้อีกด้วยล่ะค่ะ เมื่อกี้ดูภาพจากกล้องหลักในโหมดปกติกันไปแล้วนะคะ คราวนี้มาดูภาพในโหมด Portrait ที่เราชอบถ่ายกันบ้างนะคะ ถ่ายนางแบบชัดด้านหลังเบลออ่า เดี๋ยวโหมดนี้จะลองมาดูกันมีหลาย scenario เลย โดยการทดสอบของเราเนี่ยจะถ่ายจากการซูมระดับสูงสุดของแต่ละรุ่น ซึ่งถ้าเป็น iPhone เท็น เอส iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยก็จะซูมได้ สอง เท่านะคะ iPhone สิบสอง Pro Max ซูมได้ สองจุดห้า เท่า แล้วก็ iPhone สิบสาม กับ สิบสี่ Pro Max จะซูมได้ สาม เท่าค่ะภาพชุดนี้เอาจริงๆไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ทั้งความชัดสีสันอยู่ในระดับเดียวกันหมดค่ะ แต่ว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยดูเหมือนจะเพิ่มแสงให้เยอะกว่ารุ่นอื่นนิดนึง แต่ก็ถือว่าไม่ได้มองเห็นชัดขนาดนั้นเนาะ มีข้อสังเกตเดียวที่ทำให้เห็นความต่างชัดเจนก็คือเรื่องการตัดขอบวัตถุที่รุ่นเก่าๆค่ะ ทั้ง เท็น เอส Max แล้วก็ สิบเอ็ด Pro Max เลือกที่จะเบลอขอบไปเลยทำให้ฉากทั้งสองรุ่นดูตัดขอบเนียนใช้ได้ค่ะ แต่ในทางกลับกันรุ่นใหม่ๆอย่าง สิบสอง แล้วก็ สิบสาม Pro Max จะมีการพยายามตัดขอบวัตถุให้ละเอียดขึ้นถึงระดับเส้นผมทำให้มันอาจจะมีส่วนที่ตัดขอบออกมาแล้วดูไม่เนียนอยู่บ้างนะคะ แต่ก็คือพยายามเก็บให้ครบแหละ แล้วก็เรื่องการตัดขอบเนี้ยทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนถึง สิบสี่ Pro Max ค่ะ จะสังเกตได้ว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นการเก็บปลอยผมเอาไว้ได้ครบถ้วน แม้ว่าจะดูออกว่าเป็นการใช้ซอฟต์แวร์ก็ตาม แต่ก็ถือว่าทำได้ดีค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งซีนเป็นการถ่ายภาพบุคคลกับแสงแดดแรงๆกันบ้างนะคะซีนนี้จะเห็นโทนสีผิวไปในทางขาวบ้างในรุ่น iPhone สิบสาม แล้วก็ เท็น เอส Max แต่ก็ไม่ได้ต่างกับรุ่นอื่นแบบโดดค่ะ แล้วก็จะมีข้อสังเกตก็คือ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยจะมีสีสดกว่ารุ่นอื่นเล็กน้อย ส่วนเรื่องการตัดขอบ iPhone สิบสี่ แล้วก็ สิบสาม Pro Max เลือกที่จะเก็บปลอยผมเล็กๆเอาไว้ให้ ต่างจากรุ่นก่อนๆที่ตัดไปเป็นพื้นหลังเลย ทำให้ดูผ่านๆแล้วบางทีเหมือนมีเงาแทนนะคะมาเรามาดูกันที่อีกหนึ่งซีนค่ะ อันนี้ขอโพสท่าแกล้ง เอ ไอ กันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเก่งพยายามโพสให้มีช่องที่แขน อ่า ลองดูซิว่าจะตัดช่องนี้ได้หรือเปล่า ซึ่งกล้องบางรุ่นเนี่ยอาจจะงงๆนะว่าไอ้ช่องตรงนี้มันควรจะเป็นตัวแบบหรือว่าจะควรตัดไปเป็นพื้นหลังดี ซึ่งพอลองดูกล้องของ iPhone รุ่นก่อนๆนะคะไม่ว่าจะเป็น เท็น เอส Max แล้วก็ สิบเอ็ด Pro Max ก็จะงงตรงนี้เหมือนกัน ยิ่ง สิบเอ็ด Pro Max คือไม่เบลอให้เลยชัดเท่าคนไปเลยค่ะ แต่พอเป็นมือถือตั้งแต่รุ่น iPhone สิบสอง Pro Max ขึ้นไปทำได้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าด้านการตัดขอบวัตถุโดยรวมเนี่ยดูเหมือนว่าทั้ง ห้า รุ่นจะจัดการได้ไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ จะมีแค่ตัว เท็น เอส Max ที่จะเบลอหลังให้น้อยกว่ารุ่นอื่นๆอยู่หน่อยเนาะส่วนเรื่องแสงเนี่ยจะเห็นว่า iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง Pro Max ติดแสงขาวคลุมทั่วกันทั้งภาพนะคะ ในขณะที่รุ่นอื่นจะมีแสงเข้มเป็นปกติ แล้วก็อีกเรื่องก็คือสีของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ที่จะปรับความอิ่มตัวสูงจนดูเหมือนเข้าแอปแต่งภาพมาเลยค่ะ อีก scenario หนึ่งเป็นการถ่าย Portrait คู่กับเพื่อน อันนี้เนี่ย เท็น เอส Max ยังเบลอหลังมาให้น้อยที่สุดอยู่นะ ส่วนรุ่นอื่นๆไม่ค่อยต่างกันค่ะ แต่ว่าก็จะมีด้านการจับโฟกัสภาพนะคะ ที่จะมี iPhone สิบสอง Pro Max ที่ถ่ายแล้วก็ยังไม่ค่อยยอมจับโฟกัสให้ชัดเจน เลยอาจจะดูเบลอไปด้วยกันทั้งสองคนเฉยเลยเนาะ แต่พอมาเป็น iPhone สิบสาม จับหน้าเก่งชัดแต่เพอแพ้ไหมไปเบาๆอย่างนี้ ปิดท้ายด้วยเรื่อง contrast กันบ้างค่ะ อันนี้เรารู้สึกว่า iPhone สิบสี่ แล้วก็ สิบเอ็ด Pro Max ปรับความต่างแสงสูงนะคะ ทำให้แสงที่กระทบบนใบหน้าเนี่ยดูสว่างเป็นสีขาวกว่ารุ่นอื่นๆค่ะ มาต่อที่อีกหนึ่งโหมดที่หลายๆคนชอบใช้ก็คือการถ่ายแบบ Ultra Wide ถ่ายเก็บวิวกว้างๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ถ่ายเก็บวิวนะคะ เพราะว่าถ่ายคนก็ใช้ Ultra Wide ได้ ซึ่งอันนี้เราลอง test มาให้ค่ะ ในแต่ละรุ่นก็จะมีเลนส์ Ultra Wide มาให้ยกเว้น iPhone เท็น เอส ที่ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นในการทดสอบนี้ภาพที่เห็นจากกล้องของ iPhone เท็น เอส จะเป็นการใช้เลนส์ปกติถ่ายค่ะสำหรับซีนแรกค่ะ เปิดการเทียบกล้อง Ultra Wide ด้วยฉากใต้สะพานค่ะ แล้วก็มีดวงอาทิตย์ข้างหลังไปอีก อันนี้จากที่ลองมาเนี่ยทั้ง ห้า รุ่นทำออกมาได้ใกล้เคียงกันนะคะ แต่จะสังเกตได้ว่าสีของภาพที่เป็นสไตล์สีสันสดใสของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยเข้ากับฉากที่มีมุมมืดแล้วก็แสงสีเหลืองแบบนี้ ช่วยชูพื้นที่ส่วนตึกให้ดูขาวสว่างมากขึ้นค่ะ มาต่อกันที่การถ่าย Ultra Wide แบบย้อนแสงกันไปเลยบ้างนะคะ ตอนที่ไปถ่ายคือเราอยู่ในมุมมืดพอสมควรเนาะ แต่จะเห็นได้ว่า iPhone รุ่นใหม่ๆ อย่าง สิบสี่ Pro Max แล้วก็ สิบสาม Pro Max จัดการกับแสงแล้วก็วัตถุได้ดีค่ะ โดย สิบสี่ Pro Max จะมีการเพิ่มแสงแล้วก็สีสันที่ดูสว่างมากขึ้นกำลังพอเหมาะดูเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วน iPhone สิบสาม เองเหมือนจะพยายามเพิ่มแสงให้มากไปหน่อย ทำให้สีอาจจะดูเข้มไปเล็กน้อยค่ะ แต่อันนี้ก็เชื่อว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยเนาะส่วนรุ่นอื่นๆดูเหมือนจะไม่ได้มีการเพิ่มแสงวัตถุมาให้มากเท่าไหร่ค่ะ ยิ่ง iPhone สิบสอง คือดูมืดไปหมด ส่วน สิบเอ็ด Pro Max ก็ยังติดฟ้ามาอยู่ค่ะ แล้วก็ เท็น เอส Max ที่เราใช้กล้องหลักถ่ายมา แม้จะไม่ได้มีการเพิ่มแสงมาให้เท่าไหร่ แต่สีสันก็ออกมาเป็นธรรมชาติดี แต่ก็ต้องเน้นอีกทีนึงนะคะว่าของ เท็น เอส Max ใช้เป็นกล้องหลักถ่ายเพราะว่าไม่ได้มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ค่ะ มาปิดท้ายด้วยฉากในสวนนะคะ รูปนี้ดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะ แต่พอจะเห็น contrast ที่เข้มแล้วก็สีสันที่ไปทางโทนเหลืองมากกว่าของ iPhone สิบสี่ Pro Max แล้วก็มีรุ่นที่ดันเงาสว่างที่สุดก็คือ สิบเอ็ด Pro Max ค่ะ มาต่อกันที่โหมด macro ค่ะ ถ่ายของเล็กๆให้เห็นรายละเอียดชัดๆ อันนี้จะมี สอง รุ่นที่มีมาให้นะคะ ก็คือ iPhone สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ Pro Max โดยจะเป็นการใช้กล้อง Ultra Wide เข้ามาช่วยในการถ่ายค่ะ ส่วนรุ่นอื่นๆที่ไม่มีโหมด macro ถ้าจะถ่ายภาพใกล้วัตถุก็ต้องใช้กล้องหลักเนี่ยแหละค่ะ และแน่นอนนะคะว่าระยะที่มันโฟกัสได้ก็จะไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น อันนี้เราลองเทียบมาให้ดูนะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยใกล้ที่สุดแล้วยังโฟกัสได้ดีคือประมาณไหน อันนี้ลองดูนะคะ ถ้าเป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max แล้วก็ เท็น เอส Max เนี่ย ระยะเข้าใกล้วัตถุจะดูเท่ากัน แต่ว่า สิบสอง Pro Max จะมีระยะเข้าใกล้วัตถุที่ไกลกว่าหน่อยค่ะ แต่ถ้าต้องการถ่ายภาพไม่ให้ใกล้วัตถุมากเกินไป กล้องแต่ละตัวก็จะเข้าใกล้ได้ระยะประมาณนี้ จะเห็นได้ว่า iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยปรับ contrast สูงจนเห็นดอกไม้ในพื้นหลังเป็นเม็ดสีขาวเด่นชัด ส่วนรุ่นอื่นๆจะเบลอเนียนรวมกันไปค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเก็บรายละเอียดดวงตาคนได้ดีเลยด้วยนะ เห็นรายละเอียดทุกรูขุมขนจริงๆเลยค่ะ ซึ่งรุ่น iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยจากที่ลองกดถ่ายหลายรอบ เหมือนจะไปเลือกโฟกัสที่ขนตามากกว่าดวงตานะ สีสันที่ได้ก็จะออกมาต่างกันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าของ iPhone สิบสี่ Pro Max จะออกเป็นแนวเข้มๆหม่นๆตามสไตล์ของกล้อง ต่างกับ สิบสาม Pro Max ที่จับโฟกัสดวงตาได้เลย แล้วก็มีการปรับสีสันให้ดูสว่างมีชีวิตชีวามากขึ้นด้วยค่ะ คราวนี้มาดูโหมดที่จะช่วยให้เราถ่ายของไกลๆให้ใกล้ขึ้น เห็นรายละเอียดได้ชัดขึ้นกับการซูมค่ะ สำหรับการซูม สอง เท่าของ iPhone แต่ละรุ่นอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าการซูมของ iPhone บางรุ่นเนี่ยจะเป็นแบบ Optical ในขณะที่บางรุ่นจะเป็นดิจิตอล รูปเซตนี้นะคะ เราลองซูมให้ดูนะ iPhone สิบสี่ แล้วก็ สิบสาม เนี่ยรักษาความคมชัดได้ดีไม่แพ้รุ่นที่ใช้เลนส์สองเท่าอยู่แล้วเลย แต่เหมือนว่า iPhone สิบสอง จะเก็บรายละเอียดไม่ดีเท่าค่ะส่วนรุ่น เท็น เอส Max แม้จะมีเลนส์สองเท่าอยู่แล้วแท้ๆ แต่ภาพออกมาก็ไม่คมชัดตามเคยค่ะ อีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือเรื่องของสีที่ฉากนี้ iPhone สิบเอ็ด ไปเอาแสงเหลืองมาจากไหนก็ไม่รู้ อีกรายก็เป็น iPhone สิบสี่ Pro Max ค่ะที่ทำภาพออกมาเหลืองเล็กน้อยเช่นกัน ส่วนถ้าเกิดเป็นเรื่องของการซูมไปไกลๆเนี่ย iPhone สิบสี่ แล้วก็ สิบสาม Pro Max ยังเก็บรายละเอียดเอาไว้ได้ครบนะคะ โดย iPhone สิบสี่ Pro Max ทำได้ดีกว่าพอสมควร ไม่มีร่องรอยของภาพที่เป็นสีปื้นเลยส่วนรุ่น iPhone สิบสอง มันจะเก็บรายละเอียดได้ไม่ดีเท่ารุ่น iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ไม่ได้ดันแสงให้สว่างเท่ากันด้วย และสุดท้ายค่ะ iPhone เท็น เอส Max เป็นรุ่นที่ภาพคมชัดน้อยที่สุดค่ะ นอกจากการเทียบ Digital Zoom แล้วเรายังลอง test Optical Zoom มาให้ด้วยนะคะ โดย iPhone สิบสี่ Pro Max มีระยะซูมอยู่ที่ สาม เท่าเท่ากับ iPhone สิบสาม Pro Max เลยค่ะ iPhone สิบสอง Pro Max มีระยะซูมอยู่ที่ สองจุดห้า เท่า และ iPhone สิบเอ็ด Pro Max รวมถึง เท็น เอส Max เนี่ยมีระยะซูมอยู่ที่ สอง เท่า ทำให้ภาพที่ได้ออกมาตามนี้เลยซึ่งจากที่ลอง test มาเนี่ย iPhone สิบสาม กับ สิบสี่ Pro Max เก็บภาพได้คมชัดแล้วก็จัดการ noise ได้ดีที่สุด แต่ถ้าด้านอื่นๆ กล้องทุกตัวถือว่าทำหน้าที่ออกมาได้พอกันค่ะ ได้เห็นการทำงานของกล้องหลังไปแล้วนะคะ แต่อีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนอยากรู้ก็คือกล้องหน้า ถ้าถ่ายฉันออกมาไม่สวยก็ไม่ work ถูกไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเซลฟี่ให้ดูนะคะว่ากล้องแต่ละรุ่นตลอด ห้า ปีเนี่ยทำออกมาได้ต่างกันขนาดไหนค่ะ รูปเซตนี้เราปรับให้เป็นการถ่ายมุมกว้างทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นรุ่น เท็น เอส Max ที่ปรับไม่ได้ค่ะ ซึ่งเมื่อลองเทียบกันแล้วเนี่ย สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด Pro Max ค่อนข้างจะได้ภาพที่เหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีรุ่นไหนที่โดดออกมา ส่วน เท็น เอส Max ที่เราเจอก็คือภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ก็มาจากความที่กล้องหน้าของรุ่นนี้มีความละเอียดน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นนั่นเอง ส่วนสีก็จะออกมาเป็นขาวนวลๆค่ะ ลองมาเซลฟี่กับแสงในห้างแล้วก็ใช้กล้องหน้าแบบซูมให้เข้าใกล้มากขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยเราเจอว่ากล้องของ iPhone สิบสอง ไม่ค่อยจับโฟกัสวัตถุอีกแล้วค่ะ อาการเหมือนตอนถ่ายกล้องหลังโดยใช้โหมด Portrait นั่นแหละค่ะ แล้วก็ในซีนเดียวกันนี้อีกตัวหนึ่งที่ภาพไม่ชัดก็คือกล้องของ iPhone เท็น เอส Max อย่างที่บอกเนาะก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่ามีกล้องที่ความละเอียด เจ็ด ล้านพิกเซล ส่วนรุ่นที่ภาพคมชัดที่สุดแน่นอนตกเป็นของ iPhone สิบสี่ Pro Max ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดเพราะว่ามีการจับรายละเอียดบนใบหน้าแล้วก็ฉากหลังได้ครบถ้วนเลย ลองมาดูการถ่ายภาพเซลฟี่แบบเปิดโหมด Portrait ละลายพื้นหลังกันบ้างนะคะ อันนี้ใช้แบบลองถ่ายกัน สอง คนถ่ายเล่นกับเพื่อน โดยรวมเนี่ย iPhone สิบสี่ แล้วก็ สิบสาม Pro Max ตัดขอบได้โอเคค่ะ แต่ไม่ตัดพื้นหลังส่วนที่เป็นช่องตรงที่เก่งเอามือแนบแก้มให้ ส่วนรุ่นที่เหลือเนี่ยจะเบลอช่องว่างตรงนั้นให้ แต่ไม่เบลอจมูกตุ๊กตาหมีข้างหลังแทน เอ้า ด้านรายละเอียดของภาพ อันนี้ยังได้ผลลัพธ์แบบเดิมกับภาพชุดที่แล้วนะคะ iPhone สิบสอง ยังไม่ค่อยปรับแสงสีให้สว่างขึ้นอีกด้วยละค่ะ อีกอย่างที่คิดว่าน่าจะได้ใช้กันเยอะเลยไปลอง test มาให้นะคะ ก็คือการถ่ายภาพอาหาร อันนี้ลองไปถ่ายแบบสเต็กฉ่ำๆกับผักหลากสีมาให้ ถ้าไม่บอกเนี่ยไม่รู้เลยนะว่ารูปไหนมาจากกล้องไหน แยกไม่ออกแล้วสีสันเหมือนกันค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะ แต่พอมาลองซีนของหวานแบบนี้เริ่มเห็นความต่างแล้วนะ อย่างการที่ iPhone สิบสอง เนี่ยจะปล่อยให้สีของอาหารดูหม่นหมองลงไป สีเค้กในจานเนี่ยจากสีเหลืองสดใสก็จะกลายเป็นสีออกน้ำตาลเทานะคะ ส่วน iPhone สิบเอ็ด ก็จะดึงส่วนมืดของภาพออกมาให้ดูเป็นสีขาวมัวอีกแล้ว ในขณะที่รุ่นอื่นๆยังค่อนข้างทำภาพออกมาได้คล้ายกันค่ะ ลองมาขยับมุมให้กว้างออกมาอีกหน่อย ไม่ได้ถ่ายแค่อาหารและ ถ่ายคนด้วยถ่ายอาหารด้วย ซีนนี้หลายๆคนน่าจะใช้เยอะนะคะ ซีนนี้เนี่ยเราเริ่มจะเห็นความต่างแล้วค่ะว่ากล้องของ iPhone สิบสอง แล้วก็ เท็น เอส Max เนี่ยจะเบนความสนใจไปให้คนเลย แล้วก็ปล่อยเบลออาหารบนโต๊ะไปส่วน iPhone สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ Pro Max เนี่ยจะจับโฟกัสได้ชัดทั้งภาพค่ะ โดย สิบสี่ Pro Max จะมีรายละเอียดมากที่สุด ส่วนการจัดการสีดำของเส้นผมคราวนี้เนี่ย iPhone สิบสี่ แล้วก็ เท็น เอส Max ยังคลุมได้ดีทั้งคู่เช่นเคย เฉดสีผมออกมาดูเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วน iPhone สิบสาม Pro Max ถ้าซูมดูใกล้ๆแล้วยังเห็นสไตล์สีโทนสว่างกับการปรับแต่งสีจนดูคล้ายภาพเป็นสีน้ำมันอีกแล้วล่ะค่ะ ส่วนภาพของ iPhone สิบเอ็ด ก็จะมีสีขาวฟุ้งจากการพยายามยกแสงภาพอยู่นะคะมากันที่อีกหนึ่งซีนค่ะ อันนี้เป็นการทดสอบ เอ ไอ ของกล้องบ้างว่าจะตัดขอบได้ดีแค่ไหน คือถ้าเกิดเจอภาพหลอดในแก้วเนี่ย มือถือหลาย ๆ รุ่นอาจจะตัดหลอดทิ้งไปเลย เบลอไปหมด ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราเจอใน เท็น เอส Max แล้วก็ สิบเอ็ด Pro Max นะคะทำแบบเดียวกันหลอดหายเฉย แต่ถ้าเป็น iPhone สิบสอง สิบสาม สิบสี่ Pro Max เนี่ยยังดูรู้นะคะว่าเป็นหลอด แล้วก็จะตัดขอบมาให้เนียนตาใช้ได้เลย แต่จากภาพเซตนี้รู้สึกว่าการตัดขอบหลอดของ iPhone สิบสอง ทำออกมาได้เนียนสุดค่ะ ถ่ายภาพตอนกลางวันไปแล้ว คราวนี้มาดูการถ่ายภาพตอนกลางคืนหรือว่าการถ่ายภาพในที่แสงน้อยกันบ้าง ซึ่งการ test ของเราเนี่ยจะมีการ test ทั้งการเปิด Night Mode แล้วก็แบบไม่เปิด Night Mode มาเทียบกันให้ด้วย ส่วนจะเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มดูสิ่งแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดเรามาดูภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีความต่างกันสูงนะคะ เริ่มจากรุ่นเก่าสุดค่ะ เท็น เอส Max ถ่ายออกมาแล้วมืดที่สุด ไม่ได้มีการชดเชยแสงหรือว่าสีอะไรมาให้ แถมก็มี noise เยอะด้วยค่ะถัดมาเป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max ที่แม้จะยังมี noise เยอะอยู่ แต่ก็ปรับแสงมาให้สว่างขึ้นแล้วก็ภาพคมชัดมากขึ้น แต่ว่าสีเนี่ยติดเป็นโทนสีเหลืองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็พัฒนาต่อมาในรุ่นของ iPhone สิบสอง ลดสีเหลืองลงไปภาพดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ลด noise ลงไปด้วยค่ะ แต่ก็ต้องแลกมากับความสว่างที่ลดลงมาด้วยอีกเล็กน้อยเนาะ ภาพที่ได้เลยจะออกมาเป็นโทนมืดๆ อย่างที่เราเห็นกันในภาพชุดก่อนๆค่ะแต่พอมาถ่ายด้วย iPhone สิบสาม Pro Max จะเห็นการพัฒนาที่ค่อนข้างจะก้าวกระโดดเลยนะคะ สีสันที่ได้ดูเป็นธรรมชาติไม่ออกโทนสีไหนมากเกินไป Noise ก็ลดลงไปเยอะ และความคมชัดก็สูงขึ้นเยอะด้วย กลายเป็นว่าสไตล์สีที่ดูโดดของ iPhone สิบสาม Pro Max พอมาใช้ถ่ายภาพกลางคืนแล้วออกมาสวยเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายด้วย iPhone สิบสี่ Pro Max นะที่จะมีการปรับลดความอิ่มสีและความสว่างลงไปจากรุ่น iPhone สิบสาม Pro Max เลยเห็นภาพเป็นโทนสีออกน้ำเงิน แต่ก็ทำให้ดูเป็นตอนกลางคืนมากขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถลด noise ลงไปได้จากรุ่น iPhone สิบสาม Pro Max อีกนะคะ ทำให้ภาพเนี่ยคมชัดมากขึ้นด้วย คราวนี้เราขอลองเปรียบเทียบระหว่างการเปิดกับปิด Night Mode กันบ้างนะคะ โดยรุ่นที่ไม่มี Night Mode หรือว่าโหมดการถ่ายกลางคืนมาให้ก็จะเป็น iPhone เท็น เอส Max ค่ะ อันนี้เราก็จะขอใช้เป็นภาพเดียวกันทั้งสองเซตแทนนะคะ ลองมาเริ่มจากการถ่ายแบบยังไม่เปิด Night Mode กันก่อนค่ะ อันนี้จะเห็นเลยนะว่ายิ่งรุ่นใหม่ขึ้นไปก็จะยิ่งได้ภาพที่คมชัดจากการจัดการ noise ที่ดีขึ้น แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยดูติดเหลืองน้อยลงค่ะ แล้วก็ต้องชูความเหลืองกับความสว่างให้กับรุ่น iPhone สิบสาม ไปแทน แต่พอเปิด Night Mode แล้วจะเจอว่า iPhone สิบเอ็ด สีสดมากๆค่ะ สีเขียวของต้นไม้โดดออกมาชัดเจนเลย แล้วก็ลด noise ลงไปเยอะพอสมควร ส่วนรุ่นอื่นเหมือนมีการเร่งสไตล์ของสีภาพให้ชัดเจนขึ้นไปอีก อย่าง iPhone สิบสอง ก็มีการปรับแสงสว่างมากขึ้น แต่ว่าก็ยังสว่างน้อยกว่ารุ่นอื่น ในขณะที่ iPhone สิบสาม Pro Max สว่างที่สุดแล้วก็มีสีสันที่สดใสด้วย ส่วน iPhone สิบสี่ Pro Max มีความพยายามลดความสว่างลงมาหน่อย แต่ภาพก็ยังสวยและให้สีที่ไม่โดดเกินไปด้วยค่ะ อันนี้ลองถ่ายเซลฟี่แบบไม่เปิดโหมดกลางคืนกันก่อนนะคะ ไปถ่ายในจุดที่แสงน้อยมากๆเลย จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ ซึ่งผลที่ได้ก็คือ iPhone สิบสี่ Pro Max ทำแสงออกมาได้สว่างสุดค่ะ แต่ก็จะได้สีที่จืดชืดมาเช่นกัน ส่วนรุ่นที่สีสดที่สุดก็ต้องยกให้กับ iPhone สิบสาม Pro Max ส่วน iPhone สิบสอง แล้วก็ สิบเอ็ด Pro Max ให้โทนสีที่ใกล้เคียงกันค่ะ แต่ว่า สิบเอ็ด อาจจะสว่างกว่านิดนึง ปิดท้ายด้วย เท็น เอส Max ค่ะ ได้ทั้งภาพมืดด้วยแล้วก็ไม่ชัดด้วยค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดโหมดกลางคืนนะ พอลองมาเปิดดูบ้างจะเห็นเลยว่า iPhone สิบสาม มีการปรับ contrast ภาพมืดๆแบบนี้หนักมาก ส่วนมืดก็มืดเข้ม ส่วนสว่างก็แสงจ้า พร้อมกับมีการเร่งสีให้เข้มขึ้นไปอีกนะคะ ส่วน iPhone สิบสอง แล้วก็ สิบสี่ Pro Max มีโทนสีที่ใกล้เคียงกันค่ะ ต่างกันที่ iPhone สิบสี่ Pro Max จะมีความสว่างมากกว่า ทำให้ภาพที่ได้ดูออกมาเป็นธรรมชาติดีค่ะ ส่วนภาพตึกยามค่ำคืนที่เปิด Night Mode พอลองมาทดสอบกันเนี่ย iPhone สิบสี่ Pro Max ปรับแสงสว่างมากที่สุด แต่ก็เพิ่ม noise มากขึ้นไปด้วย ถ่ายท้องฟ้าออกมาเป็นโทนสีฟ้าสว่างเลยนะคะ ส่วน iPhone สิบสาม ปรับ contrast ภาพทำให้เห็นตึกได้ชัดทุกส่วน โดยรวมแล้วเนี่ยกล้องแต่ละตัวยังยึดสไตล์ภาพได้เหมือนกับฉากอื่นๆในตอนกลางคืนค่ะ ลองมาใช้เลนส์ Ultra Wide ถ่ายภาพตอนกลางคืนแบบไม่เปิด Night Mode กันบ้างนะคะ ด้วยความที่ใช้เลนส์รองในการถ่ายเพราะฉะนั้นคุณภาพภาพก็จะด้อยกว่าเลนส์หลักอยู่แล้วนะคะ โดยรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง iPhone สิบสี่ Pro Max ถ่ายออกมาได้ความคมชัดสูงค่ะ มีการเกลี่ย noise ได้เนียนกว่า iPhone สิบสาม Pro Max อยู่เล็กน้อย แต่กล้องทั้งสองรุ่นเนี่ยก็เพิ่ม sharpness ให้เยอะมากๆ ทำเอาภาพเนี่ยกลายเป็นปื้นๆ ซึ่งถ้าไม่ได้ซูมดูเข้าไปลึกๆเนี่ยก็จะมองเห็นว่าภาพคมชัดดีค่ะ ส่วน iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง Pro Max ทำออกมาได้ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่า สิบเอ็ด เนี่ยภาพอาจจะมัวกว่า แต่ที่เลนส์นี้แสงนี้ไม่มีรุ่นไหนทำได้ดีเท่ากล้องหลักของ iPhone เท็น เอส Max เลยค่ะ ต้องย้ำอีกทีนะคะว่าเป็นกล้องหลักของ เท็น เอส Max เพราะว่าเขาไม่ได้มีกล้อง Ultra Wide มาให้ค่ะ ส่วนซีนนี้เราลองถ่ายด้วยเลนส์ Ultra Wide เหมือนกัน จริงๆ ตอนถ่ายฉากนี้มืดมากๆ มืดจนมองเกือบไม่เห็นเลยค่ะ ทำเอา iPhone สิบสอง Pro Max ที่ปกติปล่อยภาพมืดอยู่แล้วเนี่ยทำต้นไม้กลืนหายไปเลย ส่วนรุ่น iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยกลายเป็นว่าเร่งสีได้ดี ยังดึงให้เห็นความเขียวของต้นไม้ได้มากกว่ารุ่นอื่นๆอยู่นะคะ พร้อมเห็นกระถางสีส้มอิฐตั้งอยู่ด้วยค่ะ แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการเก็บรายละเอียดก็ต้องยกให้ iPhone สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ Pro Max นะคะ เก็บรายละเอียดได้ยันเส้นลายทางเดินเลย แต่สุดท้ายถ้าพูดถึงภาพรวมแต่ละรุ่นก็ไม่ได้ต่างหรือว่าโดดกันมากขนาดนั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เห็นภาพไปแล้วนะคะ ในสถานการณ์ต่างๆ โหมดต่างๆของ iPhone ทั้ง ห้า รุ่น เริ่มจะเห็นแล้วว่า iPhone แต่ละรุ่นของแต่ละปีเนี่ยก็มีความเป็นเอกลักษณ์ มีโทนสี แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองพอสมควรเลยเนาะ อย่างถ้าเกิดเป็น iPhone สิบสี่ Pro Max อันนี้แน่นอนว่ากล้องเก่งสุดเพราะได้เทคโนโลยีใหม่สุดเลยถ้าเกิดเทียบกับรุ่นอื่นๆนะคะ จะเห็นว่าพัฒนาการดีขึ้นในทุกด้าน อย่างเรื่องของความคมชัดการจัดการในภาพแสงน้อย แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจทุกคนไปซะหมดค่ะ เพราะว่ายังมีเรื่องสีสันที่ไม่ได้เร่งความอิ่มตัวสี แล้วก็เลือกที่จะคงแสงที่มืดเอาไว้บ้าง เพื่อความสมจริงของภาพ โดยรวมเลยอาจจะมองว่าภาพเนี่ยสีจืดหรือว่าแสงติดมืดอยู่ค่ะ กับรุ่นนี้จะมี contrast ที่ปรับมาสูงกว่ารุ่นอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นภาพที่ได้อาจจะดูแข็งไปสักหน่อย ซึ่งสีที่ได้ก็จะต่างกับ iPhone สิบสาม Pro Max ในรุ่นของ iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ยจะเน้นสีที่สดใสจัดจ้านค่ะ เร่งแสงที่สว่างถูกใจใครหลายๆคน แต่ก็อาจจะทำให้เร่งเกินจนมีบางช็อตไม่ค่อยสมจริงอยู่ค่ะ มาต่อกันที่ iPhone สิบสอง Pro Max รุ่นนี้ไม่ค่อยชอบชดเชยแสงนะคะ แต่ก็ยังรักษาโทนสีให้เป็นธรรมชาติเอาไว้ได้ ทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยเป็นสไตล์ของ iPhone ที่ทุกคนคุ้นเคยกันเช่นเดิมค่ะ ส่วน iPhone สิบเอ็ด Pro Max จากปี สองพันสิบเก้า ก็เป็นรุ่นที่เริ่มสร้างความแตกต่างให้กับกล้องของ iPhone ด้วย Future Deep Fusion นะคะ เอาเข้ามาช่วยในการประมวลผลภาพ รุ่นนี้เลยอาจจะทำให้เห็นภาพที่สีแปลกตาไปบ้าง และไม่สามารถจัดการกับแสงในที่มืดได้ดีเท่าไหร่ บางฉากเนี่ยก็ดึงแสงไปทั่วภาพจนเห็นเป็นภาพขาวๆฟ้าๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยรุ่นที่เก่าที่สุดนะคะ อย่าง iPhone เท็น เอส Max รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่เก่าแต่ก็คลาสสิกค่ะ เพราะด้วยเวลาที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยอาจจะมีเลนส์ที่มีลูกเล่นน้อยกว่ารุ่นอื่นๆ แต่ก็ได้เรื่องของสีสันที่ดีถ่ายออกมาแล้วดูเป็นธรรมชาตินะคะ รวมถึงเรื่องของความคมชัดเนี่ยอาจจะด้อยลงไปกว่ารุ่นอื่นด้วย อย่างที่บอกอะเนาะ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นที่เก่าที่สุดในซีรีส์ที่เราเอามาเทียบนั่นเองค่ะเป็นยังไงคะ เห็นภาพการใช้งานจริงกันไปแล้ว เอาไป test มาให้ทุกโหมดเลยที่จะได้ใช้นะคะ ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเราถ่ายในที่ที่แสงดีตอนกลางวันเหมือนกันหมด มันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเกิดเริ่มลง detail ว่าที่แสงน้อย
กล้อง ultra wide หรือว่าเรื่องของการตัดขอบทำ portrait
อันนี้เริ่มจะเห็นแล้วว่ารายละเอียดเนี่ยจะต่างกันไปนะคะ กับอีกหนึ่งอย่างที่เราจะเห็นนะคะ ก็คือแต่ละรุ่นเนี่ยมีโทนสีที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองพอสมควร อันนี้ค่อนข้างจะเป็นสไตล์พอสมควรละกัน เพราะว่าบางคนดูแล้วอาจจะชอบโทนนี้ บางคนดูแล้วอาจจะชอบโทนนี้มากกว่า ดูคลิปนี้จบแล้วเชื่อว่าน่าจะช่วยตัดสินใจกันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ชอบภาพไหนของรุ่นไหนหรือว่าใช้รุ่นไหนอยู่เนี่ยลองเอามาโพสต์บอกเราเอาไว้ได้ในคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเรากันด้วยนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย